อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆเขมรก็แห่แชร์คลิปทหารเขมรโค่นเสาธงชาติไทยลงมาซะอย่างนั้นซึ่งไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนเหมือนกันนะครับแต่คนเขมรเขากำลังยกย่องแล้วก็สรรเสริญกลุ่มทหารเขมรกลุ่มนี้กันเป็นอย่างมากนี่สรุปจะเอากันจริงๆใช่ไหมเนี่ยสงสัยยังไม่เข็ดจากเรื่องปีห้าสี่ก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังแห่แชร์คลิปอยู่คลิปหนึ่งเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คนไทยบางคนค่อนข้างที่จะคันที่ส้นเท้านะคือต้องขอเท้าความไว้นิดนึงนะครับว่าณช่วงช่วงนี้เนี่ยทหารของกัมพูชาค่อนข้างที่จะสร้างความวุ่นวายให้กับชายแดนไทยหลายต่อหลายอย่างนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการบุกเข้ามาแหกปากร้องเพลงชาติเขมรกันที่ปราสาทตาเมื่อนทมและหลังจากนั้นก็มีการบุกเข้ามาตัดพวกรั้วลวดหนงลวดหนามตรงตะเข็บชายแดนนะครับซึ่งให้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการยั่วยุยังไงก็ไม่ทราบเหมือนอยากจะให้ฝั่งไทยเนี่ยเปิดก่อนเพื่อที่จะเอาเรื่องไปร้องทาง ยู เอ็น หรือทางต่างประเทศให้เข้ามาช่วยเหลือเพราะประเทศไทยเนี่ยมีสนธิสัญญาอยู่นะครับว่าห้ามเปิดก่อนในทุกๆกรณีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครแม่งไปทำสัญญาไว้วะส่วนเขมรเนี่ยสัญญาของพวกเขาดูเหมือนจะได้เปรียบกว่านะครับคือถ้าหากเปิดไทยก่อนแล้วถ้าหากไทยเนี่ยสวนกลับก็สามารถที่จะเรียกเพื่อนๆจากฝั่งลาวฝั่งเวียดนามเข้ามาช่วยรบได้อีกต่างหากซึ่งก็งงๆเหมือนกันว่ามันมีสนธิสัญญากันแบบนี้ด้วยเหรออย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเกี่ยวกับการที่ทหารเขมรเข้ามายั่วยุทหารไทยเนี่ยล่าสุดมันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว โดยมีการแห่แชร์คลิปว่ามีทหารเขมรกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปโค่นเสาที่มันเป็นเสาของธงชาติไทยลงมานะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรแล้วก็ไม่มีการระบุแหล่งที่มาด้วยว่าที่มาของคลิปเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและถ่ายขึ้นที่บริเวณไหนรู้แต่ว่าเป็นทหารเขมรชัวร์ๆเพราะสภาพแต่ละคนเนี่ยดูก็รู้นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกมาโอ้โหคนเขมรก็ออกมาแห่สรรเสริญทหารกลุ่มนี้กันในทันทียกย่องราวกับเป็นวีรบุรุษราวกับเป็น The Avenger กันเลยทีเดียวซึ่งในความเป็นจริงแล้วการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศเป็นอย่างมาก เพียงแต่อัปเดตล่าสุดอยากจะบอกว่าณตอนนี้น่าไปฟังรายละเอียดจากช่อง พี พี ที วี เขาเนี่ยเอานักข่าวสายทหารที่มีชื่อว่าคุณวาสนามานั่งคุยกันเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ค่อยมีข่าวว่าทหารไทยนั้นตอบโต้อะไรไปแต่ในตอนนี้คือทหารไทยเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับเขามีการตรึงกำลังไว้อย่างแน่นหนาแล้วก็มีการเอาพวกรถถงรถถังเอาไปประจำการกันไว้บ้างแล้ว เพราะรู้สึกว่าเขมรช่วงนี้มันดูแปลกๆก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไม่แน่ใจว่าทำไมช่วงนี้ถึงได้ดูฮึกเหิมมากผิดปกติซึ่งทางสื่อ พี พี ที วี เขาก็วิเคราะห์เอาไว้ว่ามันน่าจะมีอยู่สองสาเหตุนะครับสาเหตุแรกก็คือการที่ไทยเราเนี่ยดันไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์มือถือนั่นแหละทำให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังเห็นเขาบอกว่าเป็นนายพลยศใหญ่ด้วยนะไม่พอใจนะครับ ก็เลยสั่งให้ทหารเขมรบางส่วนเนี่ยมาก่อกวนส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือตอนที่มีคนมาแหกปากร้องเพลงชาติเขมรที่ปราสาทตาเมืองทมเนี่ยเห็นเขาบอกว่าคนเหล่านั้นนี่คือเป็นเมียของทหารยศใหญ่โตของกัมพูชาเขาซึ่งพอถูกทหารยศน้อยสั่งห้ามไม่ให้ร้องเพลงเนี่ย บรรดาเมียของทหารเขมรเหล่านั้นก็เอาไปบอกผัวนะครับทางผัวก็เลยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แล้วก็เลยพยายามที่จะยั่วยุด้วยวิธีการต่างๆทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นคลิปทหารเขมรเนี่ยโค่นธงชาติไทยลงมาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไหนๆก็เอาธงชาติไทยลงมาแล้วทำไมถึงไม่เผามันซะเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายกย่องทหารเขมรทุกๆคนที่พร้อมปกป้องศักดิ์ศรีของเขมรพร้อมทำเพื่อชาติชื่นชมที่พวกคุณกล้าที่จะตอบโต้พวกที่ต้องการเอาแผ่นดินของเขมรไปเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโจรสยามไม่เคยทิ้งนิสัยดังเดิมชอบขโมยที่ดินของคนอื่นถือดียังไงเอาธงของตัวเองมาปักที่บ้านคนอื่นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านโยบายหลักของคนไทยก็คือการขโมยที่ดินของเขมรตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมพวกเขาถึงได้เอาธงของพวกเขามาติดที่พื้นแผ่นดินของเราได้ ชื่นชมที่เอาเสาธงชาติของพวกเขาลงมาแบบนั้นพวกคุณคือฮีโร่ของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมคนไทยถึงกล้าข้ามฝั่งมาปักธงชาติไทยแบบนี้เราชาวกัมพูชาไม่เคยอยากจะได้ที่ดินของพวกเขาเลยพวกเขาทำไมถึงหน้าไม่อาย ปากบอกว่าต้องการอยู่อย่างสันติต้องการที่จะอยู่กันแบบพี่น้องและเพื่อนบ้านแต่ดูการกระทำแต่ละอย่างมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ใช่แค่เพียงดึงเสาของพวกเขาลงมาเราต้องเผาธงของพวกเขาซ้ำถึงจะสาแก่ใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่พวกโจรไทยจะเลิกวุ่นวายกับที่ดินของเขมรซักกะที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาลงมาแล้วก็เผาด้วยผมขอสนับสนุนทหารชุดนี้ของกัมพูชาที่กล้าโค่นเสาธงของพวกเขาลงมาขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงจากคนเขมรที่รักชาติรักแผ่นดินบ้านเกิดสุดหัวใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำของคนที่ไม่ใช่คนดีอย่างแท้จริงนี่คือพื้นแผ่นดินของกัมพูชาทำไมคนไทยถึงได้เอาธงของพวกเขามาปักเอาไว้หรือเห็นว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่กล้าจะตอบโต้อะไรเลย ซึ่งถ้าหากถึงคราวจริงๆผมก็พร้อมที่จะช่วยปกป้องประเทศอีกคน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่ดินของเราวัดของเราเป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษกัมพูชาที่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานทำไมถึงเอาธงมาปักไว้บนที่ดินของเราเราจะต้องทำลายมันให้หมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกบ้านเลขที่สองต้องการที่จะได้ที่ดินของคนอื่นจนลืมความสงบสุข คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าเอาธงของพวกเขามาปักไว้ในแผ่นดินของเรามันเป็นเพราะอะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะต้องเผาธงโชว์ให้พวกเขาเห็นว่าเรานั้นไม่กลัวเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนเขมรที่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทหาร เราอยากจะมีส่วนร่วมโดยการทำแคมเปญเผาธงชาติไทยกัน น่าจะเข้าท่า อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะมีแนวคิดที่จะสร้างกำแพงกั้นเขตชายแดนแล้วก็กัมพูชากันหน่อยดีกว่าว่าล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง อยากจะบอกว่ามีมติเห็นชอบว่าจะสร้างแล้วนะจ๊ะ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันที่สามมีนาคมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรอมอว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อที่ประชุมสี่เรื่องคือ หนึ่ง การลงพื้นที่ตรวจราชการที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามแก้ไขปัญหาอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์ และตัดสายเชื่อมสัญญาณตลอดจนลดความสูงและความแรงของเสาสัญญาณถือว่าได้ผลเป็นอย่างมากแต่ขอให้พึงระวังถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กับการเข้าถึงสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตด้วย แม้ปัญหาดังกล่าวถึงแม้จะดีขึ้นแต่ทุกภาคส่วนยังคงต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่อง สอง ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งศึกษาแนวทางการสร้างกำแพงระหว่างชายแดนไทยและก็กัมพูชาเพื่อป้องกันการข้ามแดนโดยผิดกฎหมายและการเดินทางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยขอให้กระทรวงต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศกัมพูชาเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน สาม ขอให้กรมศุลกากรกระทรวงการคลังศึกษาถึงความจำเป็นในการจัดซื้อจัดจ้างอุโมงค์เอ็กซเรย์เพื่อใช้ในด่านศุลกากรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในการตรวจสอบสิ่งของต้องสงสัย เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ ขอให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานความมั่นคงและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องศึกษาถึงความเป็นไปในการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อติดตามและดูสถานการณ์ได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึงมากยิ่งขึ้นอ่ะก็จะประมาณนี้นะจ๊ะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ